Guys ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมเป็นใครครับผมชื่อการนะก็วันนี้ครับผมเราก็ผมยิงเกมของ Stick War Saga หรือว่า Stick War 3นี่เองครับผมก็ วันนี้คือเรามีแผนจะมารีวิวกันนะผมเป็นแผนที่ ผมได้คิดค้นขึ้นมา ประมาณ1วันถ้วนคุณผู้ชม ซึ่งแผนนี้ คือจะเป็นแผนที่จะมี Bomber Juggernaut ขุดแร่เร็ว แผนกรักษา squall หินม้าแล้วก็ฟื้นคืนชีพแล้วก็ ตายเป็นเปรตเอ้ยไม่ใช่ตายเป็นเปรตตายเป็นพิษคุณผู้ชม ซึ่งแผนนี้คือผมได้มาจากการที่ ระดับผู้นำที่กูใช้นะครับผมมันโดนล็อกทั้งหมดทุกตัวเลย ผมก็เลยได้คิดว่ากูอยากลองจัดแผนที่ มันไม่มีตัวผู้นำคุณผู้ชม คือจะบอกว่าผมเป็นแบบพวกที่ใช้แท็กติกแบบ มีแม่ทัพหรือผู้นำใช้งานด้วยก็คือจะมีหวาดหน้าเป็นตัว damage ส่วนที่เหลือก็ไม่มี damage คุณผู้ชม ซึ่งวันนี้ เราจะมาเล่นอย่างนี้กัน ซึ่งตัว damage หลักผมขออนุญาตพูดนิดนึงนะคุณผู้ชมก็คือ ตัว damage หลักสำหรับแผ่นนี้ไม่มี คือต้องบอกว่าเราจะมี Bomber ครับผมเป็นตัว damage ซึ่งจะมี damage อยู่ที่ 25 ซึ่งผมจะใช้ Bomber เนี่ย เอามาให้ติดกับพิษตัวนี้ แล้วก็พอมันตายปุ๊บ มันจะติดเป็นตัวนี้ ซึ่งถามว่ามันแรงไหมคำตอบคือไม่ได้แรงขนาดนั้น เพราะว่า Bomber ส่วนใหญ่แล้ว มันไม่ได้ระเบิดพวกธนูหรอก มันไประเบิดพวกไอ้ Spearton คุณผู้ชม ซึ่งมันก็ ถ้าหลายๆตัวมันก็แรงคุณผู้ชม ซึ่งทำให้ Spearton ตายปุ๊บ แล้วพอมันตายเราก็จะใช้ Juggernaut นี้ครับผมไถไข่พวกนักธนูคุณผู้ชม แล้วมันก็จะติดพิษแล้วมันก็กลายเป็นซอมบี้ประมาณนั้น คือแผนนี้ง่าย ๆ เลยเป็นแผนเน้นสวนกลับคุณผู้ชม เป็นแผนที่เราต้องรอตั้งรับ คือจะบอกว่าผมได้ไปลองเล่นมาประมาณ2-3 ตาประมาณนี้คุณผู้ชม ซึ่งก็ win ไป3ตา ใช่คุณผู้ชม win 3ตานี้ก็คือแผนนี้เลยคุณผู้ชม ซึ่งในเริ่มแรกนี้ คือจะบอกว่าผมเนี่ยได้ลองใช้ Bomber ไปบุกต้นเกมดูก็คือถามว่ามันได้ไหมมันได้เว้ยแต่แม่งโคตรเปลืองคุณผู้ชมเข้าใจไหมคือ Bomber ประมาณ20กว่าตัวคุณผู้ชม แม่งวิ่งไปแบบยิงหาอะไรไม่โดนเลยอ่ะแล้วก็ ไปตายโง่ๆประมาณนั้น ซึ่งแผนนี้ ต้องบอกว่ามันแพ้ทางพวก ยักษ์พวกนี้ แล้วก็ Eclipser แล้วก็จะมี อะไรวะ จะแพ้เป็นไอตัวนี้ไอโปรแกรมรวบข้อมูลสำหรับ Bomber นะคุณผู้ชม โปรแกรมรวบข้อมูลตัวนี้ Bomber แพ้ แล้วก็ พ่อมด คือถามว่าพ่อมดแพ้ขนาดไหน ผมมองว่ามันไม่ได้แพ้ขนาดนั้น แต่ว่าพ่อมดเวลามันเอา minion ออกมา แล้วพอกดระเบิดปุ๊บ minion แม่งที่มันออกมาคุณผู้ชม พอเข้าใจ feel ไหมมันตายปุ๊บมันไม่เป็นผีกูอ่ะ มันก็เลยแบบแพ้ทางหนักเลย ก็คือถ้าเจออย่างเงี้ยก็เตรียมตัว ไว้อะไรได้เลยคุณผู้ชมก็โอเคใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมครับผมไปก็โอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมมา นี่เราจะเล่นกันในโหมดมาตรฐาน 1v1 นะครับ เดี๋ยวแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชม คือ รายวันกูอยู่ไหน ช่างมันแล้วกัน คือจะบอกว่ารายวันกูรอมาเป็นเดือน ประมาณ4-5 เดือนคุณผู้ชม รายวันมันยังไม่มา โอ้ เศร้า โอเค มาเริ่มเกมแล้วครับผมก็อันที่จริงเราต้องใช้คนขุดแร่ไปขุดเพชรตรงนี้ตัวแรก แต่พอดีว่ากู ไม่ได้จัดตัวกูลืม โอเค วิ่งไปเลยลูกว้าว ไหนวะเนี่ย โล่งเลย เรียบร้อย สวัสดีครับผมมาแล้วโอ้โห อะไรวะเนี่ยคนขุดแร่4 คนมึงจะสร้างยักษ์เหรอคือดูทรงแล้วทีมตรงข้ามน่าจะสร้างยักษ์นะครับคุณผู้ชม ซึ่ง ระเบิดตรงนี้แหละเฮ้ยระเบิด โอ้โห ระเบิดสิ ระเบิดไปทีหนึ่งสิ้นเปลืองชิบหายเนี่ยคือเวลาเราระเบิดปุ๊บมันทำอะไรไม่ได้ต้นเกม ก็คือแบบมันก็ จะต้องบอกว่าไอ้เชี่ยโคตรเปลืองก็อย่าไปหาระเบิดอย่างนี้นะคุณผู้ชมอันที่จริงแผ่นๆเนี้ย คือถ้าจะเล่นจริงๆอ่ะผมมองว่าเรารอ late game เราฟ้าผ่าก็ได้เอาไอ้เนี่ยไประเบิดปุ๊บก็ตั้งรับอย่างเดียวเพราะว่าเราจะมีหิมะมีอะไรเยอะแยะเรารอแบบตั้งรับเอาอ่ะผมว่ามันไม่ได้แย่เว้ย โอเค ระเบิดตู้มเรียบร้อยเอ้ยเจ็บเจ็บเขาเจ็บเขาเจ็บเขาสร้างอะไรวะทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะอัปเกรด พิษตัวนี้ ชอบนักนะ ไอการจะสร้างตัวอะไรก็ไม่รู้นี่ชอบกันนะ สองตัวเนี้ยเล็งไว้เรียบร้อยตายไหมตายไหมตายสิ มันตายเยี่ยม เนี่ยมึงดูคุณผู้ชม มี bomber 5ตัวมี Juggernaut ตัวหนึ่งเดี๋ยวพอได้พิษปุ๊บก็สามารถติดพิษแล้วก็ ระเบิดเป็นผีได้คือถ้าแนะนำผมไม่แนะนำให้ไปยืน จ้องตรงนี้เนี่ยกูไม่แนะนำให้แบบไปยืนอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมเพราะว่า คือ bomber อ่ะมันถอยยากคือถ้าจะยืนจริงๆอ่ะเอา bomber มายืนไว้ประมาณแถวๆนี้ให้คุณผู้ชมแล้วให้ Juggernaut ยืนแถวๆนี้ มันจะดีกว่า เพราะว่าอันหนึ่งเลย คือถ้ามันยืนกับ Juggerknight เวลามันมีพวก ไอ้อะไรว่าพ่อมดหรือว่าอะไรก็ช่างที่มันวิ่งไวๆคุณผู้ชม คือ Bomber มึงเสียฟรีแน่ ผมพูดเลย กูกล้าพูดแบบ100แบบเปอร์เซ็นต์เลยคุณผู้ชม กูเสียฟรีแน่ เนี่ยอย่างเงี้ยคุณผู้ชม เราจะให้ Juggerknight วิ่งไปส่วน Bomber ตรงนี้ ประมาณนี้คือแบบคอยยืนแบบเสริมกำลังคุณผู้ชม แล้วก็อันนี้รอ late game แต่คืออันนี้กูมองว่าเรา ใช้ Bomber ได้อยู่ เอาไปบุกดีกว่า คือมันไม่ทำหาอะไรเลยอะหลายๆนาทีเนี้ยสังเกตมานานแล้ว เนี่ยมึงดูสร้างอะไร เฮ้ย สร้างยักษ์เหรอ ยักษ์ใช่ไหม คือถ้าเป็นยักษ์คือเราก็ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นเนี่ยมึงดู ติดพิษหมดติดตายตายอู้ไม่ตาย อันเนี้ยคุณผู้ชมเป็นไง คือ Bomber ไประเบิดปุ๊บมันติดพิษด้วย คืออันที่จริงแล้วถ้าเราใช้ Bomber ไประเบิดใส่ยักษ์ผมว่ามันได้นะ เอา Bomber ไประเบิดใส่ยักษ์แล้วก็อัปเกรดพิษด้วย เนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูคุณผู้ชม เอา Bomber ไประเบิดใส่ยักษ์คือยักษ์เนี่ย มันกลับบ้านไม่ได้คุณผู้ชม ซึ่งนั่นหมายความว่า เขา จะติดพิษอย่างนี้ได้ อย่างเงี้ยเอาระเบิด แล้วพอทีนี้ไม่มีใครชุบเขาด้วย เขาก็จะติดเรื่อยๆอย่างนี้ อันที่จริงมันแก้ทางอย่างนี้ได้เว้ยคุณผู้ชม แต่ว่ากูไม่แนะนำให้ทำจริงๆ เพราะว่าคือเวลาเราสู้เขาแบบมันก็มีปัญหาไงพิษอะถ้ามันอยู่นานๆอะ ผมมองว่าแม่งเหี้ยเกิน มันไม่ได้เหี้ยเกินมันกากเกินเนี่ย ปาไปเลยลูก คือจะบอกว่าไอ้ยักษ์ปาหินกูไม่แพ้เอ้ย เห็นไหมอีกแล้วละมึงอะระเบิดตูม ตูม เนี่ยไอ้ Miner เขาไม่ได้ทำงานคุณผู้ชม เอ้ยเราได้เปรียบเราได้เปรียบ เดี๋ยวผมว่าไปบุกเลยดีกว่าถ้างั้นน่ะเดิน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 ไม่พอเหอะ โคตรเบียว แล้วก็ Bomber ไปชุด2เป็นแบบเข้า fight 2คุณผู้ชม ส่วน fight แรกก็เราจะใช้เป็น Juggerknight ไปก่อน เนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็ระเบิดก็มีพายุอันที่จริงแล้ว คือไม่แนะนำคือผมไม่แนะนำให้บุกก่อนจริงๆคุณผู้ชม เพราะว่าคือถ้าเราบุกก่อนน่ะ เราจะใช้น้ำแข็งกับเลือดไม่ได้ ซึ่งมันทำให้เราเสียเปรียบ อย่างเงี้ยเลย เราจะเสียเปรียบมาก แต่อันนี้ผมมองว่า ถ้ามันได้ Miner มันก็คุ้มอยู่คุณผู้ชม เนี่ยเขาก็ตายเยอะอยู่ว่าถอยก่อนดีกว่าวะอันตรายแล้ว มันก็เยอะ เฮ้ยทำไมมันปาแรงจัง เนี่ยทีนี้เราก็รอตั้งรับได้เลยคุณผู้ชม คือถึงจะแพ้เราก็ตั้งรับได้แล้วเนี่ยเห็นไหมไอ้พวกนี้ก็จะติดพิษ เดี๋ยวเขาก็จะตายเอง ทีนี้กูก็ ตั้งรับชิวๆคุณผู้ชม นะ ไม่ซีเรียสแล้วตั้งรับเอา แบบนี้ bomber ไว้ตรงนี้ เยี่ยม เฮ้ยเขาบุกมาเนี่ยเห็นไหมกูก็แค่ต้องตั้งรับคุณผู้ชม มาเลยมาเลยเนี่ย bomber กูก็ chill ด้วยเฮ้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 ย bomber จะตาย อย่าให้มันตายอื้อระเบิดอื้ออื้อสวย เห็นไหมแล้วพอยักษ์ตายไปยังไง เป็นซอมบี้ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย สบายคุณผู้ชมทีนี้ แล้วก็ไม่ต้องกลัวมันจะทำร้ายตัวกูตายคุณผู้ชม เปิดฮิวเลย มึงดู มึงดู โอ้โหเฮียมันยอมแพ้เองเลย คือผมเชื่อว่าหลังจากตามเมื่อกี้ คุณผู้ชมน่าจะพอเข้าใจแท็กติกมาละก็คือ พยายามเก็บเพชรเพื่ออัปเกรดตัวนี้ แล้วก็ใช้ bomber ไปก่อนสำหรับต้นเกม แล้วก็ประมาณกลางๆเกมปุ๊บเราก็จะมาใช้ Juggerknight กับ bomber เป็นการแบบทำให้มันติดพิษ อันที่จริงสำหรับผมนะ คือแผนนี้มันไม่ได้แพ้ยากขนาดนั้นเว้ย มันพอสู้กันได้อยู่ แต่ถ้าเป็น นักธนูกับสปาร์ตันก็แล้วแต่ดวงเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้ชิบหายอยู่ โอเครอบปุ๊บถอยเลย เฮ้ยเขาบังคับตัวละคร เยี่ยมเลย มีซอมบี้ตัวหนึ่ง ไม่เป็นไร ระเบิดเรียบร้อย ทีหนึ่ง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้คุณผู้ชม ต้นเกมเราก็เอากลับบ้านไปก่อนถ้างั้นน่ะ นี่เห็นไหมมีซอมบี้มา คือเขาน่าจะเอาเป็น perk ไอที่เวลาใช้ skill ปุ๊บมีซอมบี้เกิด น่าจะเป็น perk นั้นคุณผู้ชม อันนี้ผมไม่แน่ใจ เออ เรียบร้อย ก็สร้าง bomber ไปแล้วก็อัปเกรด ability cooldown เพื่อเอาskill พิษคุณผู้ชม เนี่ย เราจะรอตั้งรับอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย จนกว่าเขาจะบุกมาเอง แล้วเราก็จะใช้ bomber กับ Juggerknight สวนกลับไปเลยคุณผู้ชม คือต้องห้ามให้เขาแบบทำลายป้อมเราได้อะประมาณนั้นน่ะ แล้วก็ bomber ก็สวนไปได้ เออ อันนี้คือเขาน่าจะเป็นนักธนูกับสปาร์ตันคุณผู้ชม ซึ่งคือถ้าให้ผมพูดก็คือผมน่าจะแพ้ทางมัน ใช่ ผมน่าจะแพ้ทาง เนี่ยเห็นไหมเขาบุกมาแล้วเนี่ย แม่งเป็นนักธนูเลย แม่งกางโล่มาด้วย อิบันไลให้ตายเถอะ กางกันเป็นโล่เลย เนี่ย bomber ต้องถอยก่อน bomber ต้องถอยอยามึงอย่ามึงอย่า กูรู้มึงจะทำอะไรอย่า มี Spearton ด้วย โอเค เป็น Spearton ผีคุณผู้ชม ซึ่งก็กูทำอะไรไม่ได้จริงๆ เนี่ยเขาบุกมาแล้ว อันนี้กูแพ้ทางเนี่ย เจออย่างเงี้ยก็น่ารำคาญพอตัวเลยคุณผู้ชม เนี่ยเห็นไหมเอ้ยถอยกลับเหรอ ถอยไม่รอดหรอกเดี๋ยวไอ้นี่ก็ตายห่าแล้วอีกเดี๋ยวอะ เห็นไหมเขาถอยกลับ โอ้ถอยมาตั้งรับ เยี่ยมเลย ตีให้ติดพิษไปเลย เดี๋ยวมันก็จะถอยการันตีตายตัวหนึ่งคุณผู้ชม ไถไปเลย เรียบร้อยไถตายสองไม่กลับหรอเราอะไม่กลับหรอไอ้นี่น่าจะตายคุณผู้ชมไม่แน่ใจตายไหมถอยไปก่อนเออเนี่ยเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว ตายเหอะเร็วเออเอ้ยเขาเป็น Shadow Ward โอเคสวยเอาคนขุดแร่มาขุดเพชรคนที่สาม เพราะว่าเราต้องเร่งเอาแร่เอามาอัพตัวนี้เอ้ยมึงมาอีกแล้วเหรอ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรากันบ้านได้อยู่คุณผู้ชม อย่าทำร้ายตัวกูเยอะเลยเชี่ยกูอยู่ดีๆของกู เอออย่าทำร้ายเราเลย oh my god โอ้ยมันเจ็บ ผมว่าเดี๋ยวนักธนูแม่งมาแน่เลยดูทรงแล้ว โอเค สวยอยู่สวยอยู่ เนี่ยเขาบุกมาแล้วเอ้ยเขาไม่ได้บุกเขามาตั้งรับตรงนั้น โอเคอยู่โอเคอยู่ เดี๋ยวเราจะใช้แผนเดิมคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะให้ Dragon Knight บุกไปก่อน แล้วก็ใช้ Bomber โจมตีทีหลัง เนี่ยเอาเนี่ยบุกไปเลย ตอนนี้เลย คือ Bomber เรามีพอสวนเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวต้องบุกแล้วก็ใช้น้ำแข็งเนี่ยแช่แข็งฝั่งตรงข้าม ประมาณนั้นแล้วก็ให้ Bomber สู้เลย เห็นไหมมันมาแล้ว โอเค แล้วก็แช่แข็งตรงนี้ คือมึงหนีไม่รอดแล้วทีเนี้ย แล้วก็ฮิว เปิดฮิวได้ไหมเปิดไม่ได้ โอ้ my god อื้ออื้อสวย สวย แค่นี้ก็ชนะได้แล้ว โอเค สวยอยู่คุณผู้ชม สวยอยู่ ฮิวตรงนี้เลย เนี่ย เห็นไหมมันติดทั้ง อะไรหลายๆอย่างคุณผู้ชม ทีเนี้ยเนี่ย เห็นไหมมึงดู คือแม้กระทั่ง Shadow Ward ผมก็บอกเลยว่าแม่งก็แพ้ ดูดิ เฮ้ยแพ้เลยเหรอ จะถอยเลยเหรอเพื่อน ไม่รอดหรอกมึงสักตัวหนึ่งกูขอเหอะ โอ้ มันรอดหมดเลย เฮ้ย อันนี้ผมพลาดจริงว่ะ เราไม่มี damage มากพอ คือตะกี้มันได้ไอ้ Spearton วางไข่คุณผู้ชม เขาก็เลยรอด แต่ทีนี้ถ้าเขามาบุกอีก มึงแพ้แน่ มึงอย่า Bomber ไว้ประมาณตรงนี้ โอเค คือถ้าตะกี้พิษเราอัปเกรดทัน ผมว่าเราชนะได้ เอ้ยแล้วมึงกลางโล่อะไรเพื่อน กลางโล่เหรอ กลางโล่ทำไมเออเนี่ยเออเราสู้ได้อยู่คุณผู้ชม สู้ได้สู้ได้ ไอเนี่ยกันไว้ โอเค ไอนี่ก็ตีนักธนู เห็นไหมเอ้ยได้ได้ได้ เอ้ยคือจริง ๆ ผมน่าจะแพ้นะตาเนี้ยเราชนะได้อยู่ โอเค โอเค ตีเห็นไหม เขายอมแพ้เองเลย มึงดู ก็ รวมๆสำหรับแผนนี้ มันก็เป็นแผนที่ไม่มีตัว damage เป็นตัว damage หลักเลยสักตัว คุณผู้ชมคือจะบอกว่า Bomber ไม่ได้มี damage ที่แรงขนาดนั้น คือมันก็แรงแหละ แต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วเราไม่ได้ต้องการ damage ของ Bomber เว้ย แต่เราต้องการเป็นพิษของคาถาไม่ใช่คาถา เป็นพิษของ perk ตัวนี้คุณผู้ชม ซึ่งไอพิษตัวนี้อ่ะจะเป็นตัวที่สร้างซอมบี้ตัวนี้ ซึ่ง มันทำให้ฝั่งตรงข้ามเวลามาโดนพิษอ่ะคือต่อให้คุณเลือดเต็มเว้ยเขาก็จะถอยกลับเชื่อไหม เพราะว่าอันหนึ่งเลย คือถ้าเขาไม่ถอยกลับบ้าน ตัวละครของเขาก็จะค่อยๆตายกัน แล้วก็กลายเป็นผีตัวนี้ ซึ่งในระหว่างที่เขาติดพิษนั่นแหละตอนที่เขาถอยกลับบ้าน เขาจะเลือดลดค่อนข้างที่จะเยอะเลย ก็คือโดนตอดนั่นแหละเอาง่ายๆแล้วก็ พอเขากลับไปปุ๊บเขาก็จะไม่บุกเรามาทันที ในตอนนั้นเราจะมีเวลาในการ สวนกลับเขาคุณผู้ชม อย่างที่เห็นว่าเมื่อกี้คือเมื่อกี้น่าจะเห็นว่าผมเสียเปรียบใช่ไหมแต่ผมก็ ไม่ได้ถอยกลับ คือผมก็วิ่งใส่เลย นะ ก็อย่างที่เห็นว่าเราต้องวิ่งใส่เขาทันทีเลยเพื่อที่จะชนะได้ เพราะว่าเนี่ยแหละปัญหา คือจะบอกว่าคือถ้าเราถอยเมื่อกี้ แล้วเขาได้ป้อมกลาง มันก็จะวนลูปเดิมก็คือจะมี skeleton วางไข่ไอตัวนี้คุณผู้ชมมันจะโผล่ออกมา ซึ่งถ้ามันโผล่ออกมาผมก็ มันก็จะลำบากเหมือนแบบไอช็อตที่แล้วอะช็อตแรกเลยอะที่ผมแบบเอา bomber ออกมาปุ๊บ มันก็ไปเจอกับ skeleton วางไข่ ซึ่งมันก็รับ damage แทนไปหมดเลย พอเข้าใจไหมมันก็จะเหลือมาแบบโจมตีกองหลังไม่ได้ คือมันต้องมี bomber มากพอที่จะโจมตีกองหลังคุณผู้ชม ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมก็ใครที่ชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมก็โอเคเอ้ยลืมบอกไปเรื่องหนึ่งนะก็คือผม ค่อนข้างที่จะ เสียงแหบนิดนึงคือผม พูดตรงๆกูป่วย กูเจ็บคอด้วยคุณผู้ชม นะก็คลิปช่วงแรกๆมันอาจจะแบบเสียงปกติ แต่พอพูดไปนานๆผมก็เจ็บคอจริงๆคุณผู้ชม ว่าจะไปซื้อพวกวิตามินซีมาแดกอยู่โอเคช่างมันกันก่อนแล้วกันโอเคสำหรับคลิปนี้ลาก่อนครับผม